สวัสดี เดี๋ยวก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่างเท่งชิวเลี่ยนนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถนะครับ มาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ หน้ากากครับทำจากฟิวเจอร์บอร์ดครับ ไปต่อไปครับผม เบาะครับ เบาะป่านะครับ ทำจากสังกะสีนะครับ มาดูท่อย่นครับ ท่อย่นนะครับทำจากขวดน้ำ ใครอยากให้สอนทำเม้นมาได้นะครับ มาดูอาร์มย่นนะครับ อาร์มย่นนะครับ เอาเหล็กไปเชื่อมนะครับ แล้วก็ย่นเข้ามา ดูเครื่องครับ เครื่องนะครับ 53 ล่างนะครับ โซ่ครับ มาดูพวกสเตอร์ครับ สเตอร์หลัง 16 ฟันนะครับ โซ่เป็นโซ่สีฟ้าครับ สเตอร์หน้าไม่รู้เท่าไหร่ครับ มาดูโลนะครับ โลเป็นของสำนักบันไซนะครับ จบเลย อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ